หาที่ว่างจอดแป๊บหนึ่งครับ จอดด้านนั้นแป๊บหนึ่ง ไปทำไมถ้อยเสียเราเสียงดังจังเลยอะ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยเมื่อกี้ตรวจคันหนึ่งอยู่นะ ดัดแปลงสภาพรถดัดมาทำไมถ้อยเสียดูเบลอเทอร์เลย ท่อเดิมมันไม่แรงจะเราจะไปไหนกัน
มา มารับผมแล้วกลับบ้าน
บ้านที่ไหน
เนี่ยอินมารับเจ็ดครับพี่
ถ้าถ้อยเสียพี่ยังเห็นแบบนี้อยู่รอบหน้าพี่จับนะ
ครับพี่
ไปกลับบ้าน
ครับพี่ขอบคุณมากครับ พี่ผมขอสติ๊กเกอร์
ยังไม่ให้อะ
อ้าว จบเลย
ถ้อยเสีย ถ้าเจอรอบหน้าถ้าเจอแบบ ถ้อยเสียไม่เป็นใบเนี้ยอาจจะให้
ครับพี่
และก็ไม่จับด้วยถ้าเจอรอบหน้าถ้อยเสียแบบนี้ก็จับ รอบนี้เตือนไปก่อน